กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Buddy วี เจ Girls Chat ค่ะ
แมว
และเหมือนเดิมค่ะ พิมพ์ข้อความของคุณนะคะ พิมพ์ C เป็นวรรคตามด้วยข้อความส่งที่ สี่แปดสองเจ็ดสองสามห้า ครั้งละ สาม บาทเฉพาะ True Move นะคะ ส่งเข้ามาว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างนะคะ เราก็เป็นห่วงคุณเหมือนกันเนาะ
ใช่แล้วค่ะ และแล้ววันนี้ก็มีสิ่งที่จะมาฟื้นฟูจิตใจของพิธีกรสองคนนะคะ แล้วก็เชื่อว่า
ถูกต้อง
คุณผู้ชมหลายคนก็รออยู่นะคะนั่นก็คือหนุ่มสุดหล่อของเรา ดีใจดีใจ
ขอต้อนรับ อ๊อฟ AF หก ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ค่
ะ
สวัสดีครับ
ะ
ได้อีกแล้วอ่ะ
คือชื่นชื่นใจแต่ผมรู้สึกห่อเหี่ยวยังไงก็ไม่รู้ครับ
เฮ้ย
ทำไมล่ะคะ
มันดูต่างๆกันนะครับ
เอาอย่างนี้พี่ตาลวันนี้จะเป็นหนึ่งเทปที่เราจะเก็บอาการเพื่อให้แขกรับเชิญของเรา
ครับ
ไม่
โอเคได้เราต้องพูดในสิ่งที่แบบมีสาระค่ะ
อืม
ต้องค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะออฟมาถึงรายการของเราก็
ค่ะ
ครับ
จะมาพูดคุยเรื่องของเสน่ห์ของผู้หญิงนะคะ ที่ออฟกำลังมองหา
อือหือ
ต่อจากคราวที่แล้วยังไม่หมดใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ผมเหมือนเป็นกูรูยังไงก็ไม่รู้ครับ
อ้าว
เชื่อว่ายังมีอีกหลายๆข้อที่แบบเนาะจะมีหลายๆข้อที่ตรงกับน้องปองแล้วก็ลูกตาล
ต้องเป็นกูรูสิคะ เอ้ยใช่ใช่ใช่เอางั้นมาดูข้อแรก
เอาดูเพลีย
ครับผม
เป็นผู้หญิงที่มีความสามารถในการสื่อสาร
ค่ะ
อื
งงไหมคะแบบเนี้ย
ม ก็เป็นแบบ คือผู้หญิงบางคนเนี่ยอาจจะมีความลังเล เอ๊ะฉันจะอย่างนี้หรืออย่างนี้ดี
พูดจาวกวน
อืม
อ่าแต่ว่าสำหรับบางคนนะครับ
วนไปวนมา
แบบสามารถถ่ายทอดแบบเรื่องที่มันแบบยากๆ หรือว่าที่มันต้องเล่ายาวๆเนี่ย
อืม
รวบสั้นๆง่ายๆจบเราเข้าใจ เฮ้ย
อืม
โอ้โห ผู้หญิงคนนี้นะ
อย่างนี้
ที่รักคะฉันเจ็บ
อืม
ชัดเจนไหม
ชัดเจนครับผม
ปองนึกถึงแบบ feel แบบครูอนุบาลที่เล่านิทานให้เด็กน้อยฟังออกแต่นี้มันก็เรื่องไม่ยากเท่าไหร่
นี่ ใช
แต่แบบ
่
สรุปสมมติว่า
มีความสามารถมีการสื่อสาร
สมมติว่าเขาแบบมีกำลังมีปัญหาเวลาผู้หญิงมีปัญหาเนี่ยจะเริ่มพูดอะไรวนไปวนมาอธิบายไม่ถูก
เขาจะร่ายตั้งแต่แบบ โอ้โห นี่แล้ววันนี้ฉัน
เออ
ตั้งแต่เกิดมา
ฉัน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 ประเด็นคือนะ
อ่ะแค่นี้
ตรงเนี้ย ขอขอเลยได้ไหมตรงเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ๋อโอ
เออ
แต่ว่าถ้าเจอผู้หญิงแบบนี้นะครับ
เค
คือถ้าพูดอะไรมาผู้ชายก็จะตั้งใจฟังหมดเลยอะไรประมาณนี้
นี่
อ๋อเพราะคุณแบบ
ไม่เวิร์นเวอร์
เออไม่วันเวอร์ตรงประเด็นนะคะ
ใช่
ค่ะ
พูดน่าฟัง
เหมือนใครดีเอ่ย
ค่ะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ว่าเหมือนเหมือนเราสองคนนะคะ
สงสัยจะรับไปทั้งคู่ครับ ครับ
ข้อต่อไปดีกว่าค่ะผู้หญิงที่ขี้เขินนะคะขี้อายอะค่ะดีไหมอะค่ะ
อืม
อืม ก็ก็ดีครับผมผมก็ชอบครับ ดูหน้าทะนุถนอมดีครับ
อืม
เออความเขินดีกว่า limit ของความเขินเนี่ย
อืม
เริ่มขึ้นเริ่มขึ้น
มากน้อยแค่ไหน <laughs> อยากรู้อยากรู้
อยากรู้ใช่ไหม
เออ
เอาเป็นว่าถ้าเกิดผู้ชายเนี่ยเขินมากเนี่ย
ค่ะ
ผู้หญิงรู้สึกยังไงดีวะ
รู้สึก
รำคาญนะ
ไม่ไม่รำคาญแต่รู้สึกตลกอ่ะ
มันไม่ใช่อ่ะมันเออ
จริงๆจะรู้สึกตลกว่า ไม่ทำไมไม่เป็นฉันที่เขินอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออ
เออ
แล้วที่ผมนั่งอยู่ตรงเนี้ยพี่คิดว่าผมเขินไหม
คิดว่ากลัว
ไม่เออคิดว่ากลัวใช่คิดว่ากลัวเหมือนแบบอะไรสองอย่าง สิงหัวอยู่ตรงเนี้ยเอออะไรอย่างเงี้ย
พร้อมไข่เจียวแมว
จริงๆแล้วผมว่านะครับ ถ้าเกิดว่าเขินมากไปเนี่ย มันก็ดูไม่ดีอะครับ เพราะว่าเราก็
อืม
พยายามจะช่วยเหลืออ่าหลายๆอย่างเขาก็อืมอืม
เราก็อึดอัดไปด้วยใช่ไหม ลุ้น
ผู้ชายมีมีแบบ
ไม่อ่ะอย่านะอะไรอย่างนี้
มีสามารถรับรับรับเขาเรียกอะไรรับความรู้สึกได้ใช่ไหมว่าเอ้ยตอนนี้ผู้หญิงเขาเขินนิดๆอยู่นะ
อ่าใช่ครับ
เขารับความรู้สึกได้ใช่ไหมคะถึงแม้ว่าผู้หญิงจะพยายามเก็บอาการอะไรเงี้ย
ครับ
เออแบบนี้เรียกว่ากำลังน่าค้นหาไหม
ถูกต้องเลยครับ อือฮึ
อันต่อไปดีกว่าค่ะ
อ่ะ ต่อไปเรื่องของผู้หญิงกับเสียงหัวเราะ
อืม
เออมันมีเสน่ห์หรือเปล่าอย่างบางคนเนี่ยหัวเราะแบบ
ครูครีครูครี
เออหรือว่าบางคนแบบ
จิกกี้จิกกี้
อืม
<laughs> อย่างเงี้ยไหวไหมคะ
อย่างนี้ก็ไม่ไหวหรอกครับ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ก็ยังไงดีล่ะผู้หญิงกับเสียงหัวเราะก็ก็ดูธรรมชาติเลยนะครับผู้หญิงเวลาเขาเมาส์กับเพื่อนๆเนาะ
อืม
เวลาเขาคุยกันแล้วเขาก็หัวเราะอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกเออดูมีเสน่ห์นะ
เออ เวลาไหนดีกว่าที่ออฟจะเห็นผู้หญิงหัวเราะสถานที่ไหนที่เราเจอแล้วเราแบบเฮ้ยผู้หญิงคนนี้มีเสน่ห์เวลาหัวเราะเช่น
อืม ส่วนใหญ่จะเป็นก็อยู่กับเพื่อนๆเขา
อ
อืม
อืมเวลาผู้หญิงคุยกันอะไรประมาณเนี้ยนะครับ
ืม
แล้วมีเสียงหัวเราะที่รู้สึกกลัวบ้างไหมคะ
อืม
ผู้หญิงแบบนี้หัวเราะแบบโอ้ไม่เอา
กลัว อืม ไม่ต้องพูดแล้วครับ <laughs> ตอนแรกว่าจะพูดก่อนหน้านี้ครับ
แบบเนี้ยค่ะ
อารมณ์แบบแม่มดมากเลยครับ
แบบแนวแบบโอ้ไปพากย์ละครดีกว่าไหมอ่ะแบบเนี้ยค่ะ
มาคนต่อไปเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่อมมันเป็นเรื่องของอ่อม
โอ้
กลิ่นกายของสาว
อันนี้ไม่ใช่กลิ่นแย่นะเป็นกลิ่นตัวที่แบบ ฉีดน้ำหอมบ้างหรือว่ากลิ่นอาบน้ำอะไรเงี้ย
ๆอ่า
อืม
อืม
คิดว่ามีส่วนไหม
หอมผิว
อุ้ย
เสน่ห์
สาว
อันนี้แน่นอนเลยเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่าสัมผัสทั้งห้าครับ
อืม
อืม
ตาหูจมูกปากแล้วก็สัมผัสใช่ไหมครับ กลิ่นกายนี่ก็สำคัญเลยครับเพราะว่าอย่างสมมติว่า
ค่ะ
กลิ่นแชมพูกลิ่นโคโลนกลิ่นน้ำหอมกลิ่น
อืม
เอ่อน้ำยาปรับผ้านุ่มหรือกลิ่นอะไรก็แล้วแต่ครับเวลาเข้าไปใกล้แล้วเนี่ยก็รู้สึกเออ
อืม
เออ
ผู้หญิงคนนี้น่าค้นหานะ
แล้ว เออแล้วเมื่อกี้เราเข้าใจได้นะว่ามีอะไรนะตาหูจมูกปากใช่ไหมตาอันนี้ไม่จมูกโอเคตาหูได้ยินเสียงหวานหวานเมื่อกี้เสียง
ครับ
อืม
พูดปากนี่ยังไงอ่ะ
ครับก็รับ รสมั้งครับ
รับรถยังไงอ่ะ
ผมไม่ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ชิม
<laughs> ต้องลองดูครับ
ชิมฉันสิคะอย่างเงี้ยเหรอ
ฝีมือ ไปจวักอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
เขา
ประมาณนั้นครับใช่
เข้าใจผิดนึกว่าแบบ
ตกใจตกใจ
ผมเกือบไปแล้ว
ชิมฉันสิคะอย่างเงี้ยให้เลียแขนเฟลบ แมว
นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นเสน่ห์ของหญิงสาวที่ไม่ใช่แค่รูปร่างหน้าตาจริงๆอ๋อ
ออฟมีอะไรอยากจะเพิ่มเติมไหมคะเรื่องของเสน่ห์
อืมผมว่ามีอะไรเขาเรียกอะไรนะ คือมั่นใจในตัวเองนะครับแล้วก็เป็นตัวของตัวเองครับ อันนี้แน่นอนอยู่แล้วเป็นธรรมชาติของผู้หญิงอะน่ารักที่สุดแล้วครับ
เป็น เป็นแค่ไหนคะทฤษฎีเป็นตัวของ
อืม
หึ
ตัวเองมากมากขนาดไหนดีอะ
เออก็ไม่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 ถึงกับ เขาเรียกอะไรขวางโลกอ่ะหรือว่าก็ไม่ได้ตามจนเกินไปจนเราไม่ได้มีความคิดเป็นของตัวเองอะไรประมาณนี้ครับ
ลุกขึ้นมาแดน อ่
อืม
อืม
า อยู่ที่ความคิดแปลว่าสำหรับออฟแล้วผู้หญิงที่ออฟจะปิ๊งที่สุดต้องมีสมองมีความคิด
ใช่
ที่ดีใช่ไหมคะ
ครับประมาณนั้นครับ ประมาณนั้นครับ
น่ากลัวค่ะไม่เป็นไรออฟเดี๋ยวเราช่วยเองนะคะเดี๋ยวจะรีบปิดเบรกให้เลยค่ะ
ครับ ได้เลยครับขอบคุณมากเลยครับปอง
อ่ะ สุดท้ายนี้เอาจริงต้องขอขอบคุณออฟมากๆนะคะ ที่มาพูดคุยกับเรานะคะถึงสองสัปดาห์
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็มาให้เราแทะโลมด้วยนะคะ
ครับ
ถูกต้องค่ะอ่ะ ให้ออฟทิ้งท้ายผลงานกับคุณผู้ชมนิดนึง
ก็อีกครั้งหนึ่งครับผมกับหยุดเวลาไว้นะครับเพลงซึ้งๆแล้วก็พวกเราสี่คนวงการบันเทิงตั้งใจทำจริงๆนะครับลองฟังดูอาจจะตรงกับประสบการณ์ของใครที่ได้ลองฟังดูนะครับฝากด้วยแล้วกันกับเพลงนี้เข้าไปดูเฟซบุ๊กของพวกเราได้นะครับที่
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดับเบิลยู เค บี ทีเอ
ย่อมาจาก
หก วงการบันเทิงครับผม
นะคะ
อืม อ่าก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับซิงเกิลใหม่ของวงการบันเทิงค่ะ
ค่ะ
ค่ะ และปองนะคะก็มีข้อความดีๆจากคอปอนะคะ มาฝากกันค่ะ ครั้งเดียวก็สามารถติดเอสได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์นะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากคอปอค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะและเกิดว่าใครต้องการจะป้องกันตนเองนะคะให้ห่างไกลจากโรคเอดส์ก็สามารถเข้าไปหาข้อมูลดีๆได้นะคะที่เว็บไซต์ป้องกันได้ ดอท คอม ค่ะ
ครับ
ค่ะถูกต้องนะคะสำหรับเบรกนี้เราต้องขอขอบคุณออฟมากๆที่มาเป็นแขกรับเชิญนะคะ
ยินดีเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ทำไมรีบรีบไปจังเลยอ่ะ
ขอบคุณครับรีบครับผม พอดีมีธุระต่อครับผม
มีดูแลต่ออ่าแต่ก่อนจะไปนะคะ ยังไงเราขอทิ้งท้าย เอ็ม วี ของสี่หนุ่มวงการบันเทิงนะคะ กับเพลงหยุดเวลาไว้ค่ะ ซิงเกิลใหม่ของพวกเขาไปชมกันเลยค่ะ